การประกาศปรับขึ้นราคาค่าเข้าชมอุทยานต่างๆกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วทั้งประเทศไทยนะคะ ล่าสุดนะคะก็มีข่าวมาจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะว่าตั้งแต่วันนี้ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป จะมีการประกาศปรับขึ้นราคาค่าเข้าชมอุทยานทั่วประเทศนะคะ ทั้งในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยนะคะว่าอัตราค่าเข้าอุทยานแห่งใหม่ หลังจากราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าด้วยการเรียกเก็บและการยกเว้นค่าบริการหรือว่าค่าตอบแทนและอัตราค่าบริการนะคะหรือค่าตอบแทนในการให้บริการและก็อำนวยความสะดวก ในบริเวณอุทยานแห่งชาติวนอุทยานรวมไปถึงสวนพฤกษศาสตร์และสวนรุกขชาติเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันนี้แหละค่ะ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะเป็นการปรับอัตราค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศโดยจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มหลักๆ มาดูกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะที่คุณผู้ชมเห็นบนจอเมื่อสักครู่นะคะเป็นอุทยานแห่งชาติกลุ่มที่หนึ่งจะมีจำนวนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด แห่งด้วยกันจะมีอัตราค่าบริการนะคะชาวไทยถ้าเป็นเด็ก สิบ บาท ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็นคนต่างชาตินะคะเด็ก ห้าสิบ บาท ผู้ใหญ่ สิบ บาท นอกจากนี้นะคะกลุ่มอุทยานในกลุ่มที่หนึ่งนะคะอย่างเช่น ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพค่ะดอยปุยนะคะขุนน่านเขาสิบห้าชั้นอุทยานทับลานภูผาม่านภูลังการวมไปถึงน้ำตกหงาวเขาน้ำค้างเขาหลักแล้วก็ลำรู่ค่ะ ขณะที่อุทยานแห่งชาตินะคะในกลุ่มที่สองก็จะมีจำนวน ห้าสิบห้า แห่งทั่วประเทศค่ะจะมีอัตราค่าบริการชาวไทยนะคะเด็กคนละ ยี่สิบ บาทผู้ใหญ่ สี่สิบ บาทแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะถ้าเป็นเด็กจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทผู้ใหญ่ สองร้อย บาทก็จะอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเขาแหลมเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดผาแต้มภูเวียงเขาศกสรีนาถหาดเจ้าไหมหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีขุนพวรและก็ดอยภูคา ส่วนอุทยานในกลุ่มที่สามก็จะมีจำนวน เก้า แห่งค่ะอัตราค่าบริการถ้าเป็นคนไทยนะคะเด็กอยู่ที่คนละ สามสิบ บาทผู้ใหญ่คนละ หกสิบ บาทส่วนถ้าเป็นคนต่างชาติเด็กจะอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทผู้ใหญ่ สามร้อย บาทโดยจะประกอบด้วยอุทยานดอยผ้าห่มปกดอยอินทนนท์ทานโบกขรณีอ่าวพังงาเขื่อนศรีนครินทร์ไซโยกเอราวัณและก็แก่งกระจานนี่คือกลุ่มที่สามส่วนถ้าเป็นอุทยานแห่งชาติในกลุ่มที่สี่จะมีเพียงแค่สองแห่งเท่านั้นค่ะก็คือค่าบริการถ้าเป็นคนไทยนะคะเด็ก ห้าสิบ บาทผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาทแต่ถ้าเป็นกลุ่มชาวต่างชาติเด็กจะอยู่ที่คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทผู้ใหญ่คนละ ห้าร้อย บาทโดยจะประกอบด้วยอุทยานสองแห่งนะคะก็คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันที่จังหวัดพังงาและอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ที่จังหวัดพังงาเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะคะอัตราค่าเข้าอุทยานดังกล่าวจะไม่รวมอัตราค่าบริการในส่วนของถ้าหากนักท่องเที่ยวนำยานพาหนะเข้าไปนะคะทั้งรถยนต์สี่ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะคะก็จะมีการเรียกเก็บต่างหากอย่างเช่นถ้าเป็นรถยนต์สี่ล้อจะเก็บสามสิบบาทต่อคันค่ะรถยนต์หกล้อนะคะเก็บอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อคันแต่ถ้ามากกว่าหกล้อไม่เกินสิบล้อเก็บสองร้อยบาทต่อคันส่วนรถมอเตอร์ไซค์คนละคันละยี่สิบบาทต่อคันแต่ถ้าเป็นอากาศยานวงเล็บว่าถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็จะเก็บอยู่ที่ลำละ สองพันห้าร้อย บาทนี่คือการประกาศปรับขึ้นราคาของวนอุทยานอุทยานแห่งชาติต่างๆทั่วประเทศไทยกว่าหนึ่งร้อยแห่งจะเริ่มต้นมีผลตั้งแต่วันนี้ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ